สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม That's Not My Robloxian นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ลอกเลียนแบบมาจากเกม That's Not My Neighbor นะครับ ซึ่งซึ่งเกมนี้นะครับเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราแค่คัดคนออกนะครับ มันก็จะมีตัวปลอมแล้วก็ตัวจริงนะครับ ตัวปลอมก็จะมีรูปร่างผิดปกติไปจากตัวผิดปกติไปจากตัวจริง หรือไม่ก็มีข้อมูลที่ผิดไปจากตัวจริงนะครับ แค่นั้นแหละครับกติกามันนะ ถ้าเราเจอตัวจริงเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็โทรหา หนึ่งหนึ่งแปดแปด นะ โทรหาแมวนะครับ ซี เอ ที cat โอเคนะครับ คนแรกของเราเป็น มิสเตอร์ Scary ผมอัดคลิปนี้มาสามรอบแล้วนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมคลิปผมเสียงไม่ไม่จีนะครับ ผมไม่มีคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเผลอลบไปแล้วนะ แต่ว่าเสียงมันจะประมาณแบบนี้นะครับ รอบที่สองภาพภาพมันภาพมันตั้งนะครับ รอบที่สามก็คือรอบรอบนี้นะครับไม่เดี๋ยวกูสะสี่รอบหรือเปล่าไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าโอเค มิสเตอร์ Scary ไอก็คือสองหกสามสี่เก้าสี่หกสองหกสามสี่เก้าสี่หกโอเคถูกต้อง
Yes, sir.
แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ใน list วันนี้นะครับ ถามหน่อยสิ อืม ผมก็กดเลยแล้วกันนะบาร์บูบาร์บูบาร์บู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 รูบู
What the hell?
โอ้ย หน้าเขียวมาเลย ผมว่าคนนี้ใครวะ ไม่มี ไม่มีใน list วันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ Bad Break โอเค ตัวโคลนนะครับ แน่นอนเลย โอเคกำจัดตัวโคลนไปสองตัวแล้ว ตาไม่ครบอีก ตาเดียว คนนี้ชื่อว่าเควินเอสเวิร์ด โอเค ผมจะโทรหาอันนี้แล้วกัน สวัสดีอะไรจาสเก็ต ฉันและเควินอยู่ที่บ้าน โอเค ตัวโคลนตัวที่สามตายไป รอบนี้ที่ผมมาอัดรู้สึกว่าตัวโคลนเยอะเยอะมากเลยนะ มันมีรอบหนึ่งที่ผมอัดนะ ถ้าไม่มีตัวโคลนเลย คนต่อไป โอ้ย หน้าโบมาเลย เดนิสเดลี่ ฉันมาเป็นสัตวแพทย์ แต่ว่าเขาหน้าโบ ทำไมมันมีแต่พวกปีศาจวะ เฮ้ยพี่เบค เบคบอย มาสเตอร์ไมค์ อยู่ใน Today List Master Mike อยู่ห้องที่สามศูนย์สาม ไอ ดี คือหกหนึ่งสี่แปดห้าสามศูนย์สาม ไอ ดี หกหนึ่งสี่แปดห้าสามศูนย์สาม ยังไม่หมดอายุ โอเค ปกติ Appearance ของเขาคือ คือเขาเป็น Serial Killer ผมว่าน่าจะมาจากคำว่า Serial Killer นะ ที่แปลว่าฆาตกรต่อเนื่องนะครับ ใส่หมวกไดโนเสาร์ตลอดเวลา ยิ้ม ผมดำ เสื้อเขียว ถูกต้องทุกอย่าง Entry Request ก็ โอเค ถูกต้อง เข้าไปได้ คนต่อไป เบคอน จอห์นเบคอน จอห์นเบคอนอาศัยอยู่ที่ห้องที่ ห้องที่สองศูนย์สี่ ไอ ดี number ห้าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดแปดห้าสองสี่ ให้ไปห้าเจ็ดแปดห้าสองสี่ โอเค ยังไม่หมดอายุ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเดือน September ใช่ไหม ใช่ September คือเดือนอะไรวะ กันยาหรือเปล่า ผมจำไม่ได้เหมือนกัน Appearance ของเขา การรูปร่างภายนอก ผมเบคอนยิ้ม
Whoa, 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 hey, hey, hey.
เสื้อสีแจ็คเก็ตสีดำ แล้วก็เสื้อข้างในเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงิน ถือว่าปกติดีนะครับ ใช่ปกติดี Entry Request เขาเป็น เขาเป็นนักขายเนื้อ คนขายเนื้อ อยู่ใน Today List ด้วย ใช่ไหม ใช่ บาราดาโบ โอเค นายเข้าได้ เฮ้ย ฉลาม Surgeon Super เขาขาด Entry Request ไหมนะ ผมจะ ถามเขากัน โอเค ฉลาม อยู่ห้องที่เท่าไหร่ สามศูนย์สาม ไอ ดี number คือ สองสามเก้า สามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์สามเก้า สองสาม สองสามเก้า สามเจ็ดศูนย์ สามเก้า โอเค Appearance ของเขาคืออะไรวะเนี่ย ใส่หมวกฉลามตลอดเวลา ยิ้ม เสื้อสีน้ำเงิน ไม่มีตัวที ตัวทีมันกลมกลืนไปกับตัวดอกจันด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหม ก็ถือว่าปกติดีนะครับ Entry request Entry request เขาอาศัยอยู่ที่ชั้นสาม มาเป็นเมนที่สามศูนย์สาม ก็เป็น เวทราน ทหารเก่าหรือเปล่า อยู่ใน Today อยู่ใน Today List หรือเปล่า อยู่นะครับ โอเค ถือว่า นายเข้าไปได้ คนต่อไป โอเค เราเจอฉลามตัวที่สอง โอเค ฉลามตัวที่สอง ศูนย์สามศูนย์สาม ไม่ไม่ใช่ศูนย์สามศูนย์สามผมพูดผิด เขา ผมจะถามถึงอะไรดี ดู ไอ ดี เขาหน่อยดีกว่า สองสามเก้า สามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์สามเก้า สองสามเก้า สามเจ็ดศูนย์ หกศูนย์สามเก้า Appearance โอเค เขาก็ปกติดีนะครับ สามศูนย์สาม เขาอยู่ใน Today List ด้วย ผมว่าผมอาจจะต้อง ผมอาจจะนี่ผิดไปคนหนึ่ง แน่นอนเลย แสดงว่าฉลามตัวแรกน่าจะเป็นฉลามตัวปลอมนะครับ สวัสดี เอซิโมเจล เอซิโมเจล อยู่ที่ชั้น สองศูนย์หนึ่ง สองแปดสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า โอเค ไอ ดี ถูกต้อง ถาม ผมถามเลยดีกว่า ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง ไปเบรกพูดดู เอซิโมเจล ไม่ได้อยู่บ้าน เขากลับมาหรือยัง เอซิโมเจล ใส่หมวกอยู่ตลอดเวลา ใส่แว่นตา มีหนวด ใส่ทักซิโด แล้วก็ อะไรอะ ไวท์แอนเลอร์ แอนเลอร์คืออะไรวะ ผมไม่รู้ โอเค ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วก็อยู่ใน Today List ด้วย เขาเป็นโจรนะครับ โจรอยู่กับตำรวจนะครับ ผมไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงนะ โอเค เข้าไปได้ คนสุดท้ายหรือยัง คนนี้ไม่ได้อยู่ใน list นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการสังหารโหดนะครับ ผมก็จะทำการเซ็กเขานะครับ โอเค
Baba Booey.
เรียบร้อย จริงๆด้วย นี่ไง อ๋อ ผม ผมลืมดูตัว ซี เอ ที ว้าว บ้ามาก โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ